อาหารมื้อแรกของวันนี้ และการฝากท้องไว้กับร้านป้าบัวหวาน กับอาหารท้องถิ่นและขึ้นชื่อของร้านนี้ ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ซึ่งผมไม่เคยรู้จักและลองกินมาก่อน ในขณะที่เราเดินเข้าร้าน ก็มีคนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย
รวมใส่ทุกอย่าง
ซึ่งเป็นการการันตีความอร่อยของร้านนี้ได้เลย เนื่องจากพวกเราทุกคนไม่รู้จักอาหาร
รวมเหมือนกันแหละมั้งไอ้ก๊อตอะ
และไม่เคยลองกินมาก่อน ทุกคนเลยสั่งแบบรวมเผื่อไว้ก่อน
ลงแบงค์ลง
ในระหว่างที่เราได้รอ
เป็นไงหลับไหม
อาหาร
หลับ
หลับอ่ะ
ทุกคนเลยแชร์ประสบการณ์การนอนเมื่อคืน
ก็เป็นกันนะเว้ย
พอได้
ที่กูไม่หรอกหนึ่งเตียงเล็กสองไฟมันแยงเข้ามาในลูกตากูลืมพอเช้ามาคือมัน
ฮะ ไอ้ก๊อตไม่หลับเพราะอะไร ไม่หลับเพราะว่าอะไรพูดดิ
ปิดแต่มันก็
อยู่ดีก็เสียง พูดเต็มไปหมดเลย
ใครไม่รู้ก็เคี้ยวขนมเนี่ยตั้งเลย
ใครเขามากินตอนกลางคืน
ตั้งไว้ปะ
คนนี่ไม่เหลืออะไรเหี้ยคนเหนื่อย
แม่มันเหนื่อยมันเหนื่อย
ไม่
ไอ้ก๊อตก็กดนะแต่คนเบาๆได้ยินเบาๆอยู่
นาฬิกาผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้นะเขาปลุกผมนะ
เออ เออ
แต่พอของเขาเองผมต้องปลุกเขา
โอเคก็กูนอนอยู่ พักพอได้สักพักกูก็นอนสักพักพอนาฬิกากูดังไอ้เหี้ยนี่ปลุก
อืมอืม
สลับกัน
กูตั้งไว้ 5:15 นะเว้ย
เออ
และแล้วอาหารที่เรารอก็มาถึง
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านป้าบัวหวานข้าวปุ้นน้ำแจ่ว เป็นอาหาร ท้องถิ่นของคนเชียงคานนะ อารมณ์ประมาณแบบว่า เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นขนมจีน
เส้นขนมจีน แต่ใส่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีพวกเครื่องในหมูเหมือนอารมณ์แบบกินต้มเลือดหมูอะไรเงี้ย ก็แปลกดีนะไม่เคยกิน กินคู่กับผักสด มะนาวแล้วก็ พริกตำ พี่ต้ากินแล้วเป็นไงความรู้สึก
อร่อยครับอร่อยอร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงไม่ต้องปรุงแหละ
เป็นไง ใช่ไหม ใช่เหรอ
เออ ไม่ใส่พริกอย่างเดียว
อ๋อนี่ดู คุณผู้หญิงเขาว่าสูตรใหญ่ มีโอกาสก็ลองมาดูนะ ขอบคุณน้ำแจ่ว
ยังไม่ใส่พริกเลยเหรอไม่ปรุงเหรอ
โอเคขอตัวกินก่อนนะกัน
สำหรับพวกเราที่ลองกินครั้งแรก ถือเป็นการเปิดประสบการณ์รสชาติใหม่ๆที่อร่อย เราจึงจัดกันไปคนละ2ชาม หลังจากที่ท้องอิ่ม เราก็เริ่มเดินทางต่อ ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่อไป กับอากาศและแสงแดดที่ค่อนข้างร้อนมาก โดยวันนี้เรามีแผนที่จะท่องเที่ยวทั้งวันเต็มๆ
ตอนนี้เรากำลังจะไปสกายวอล์ก แต่เราจะไปซื้อ กางเกงให้น้อง แล้วก็น้องก๊อตเพื่อเล่นน้ำที่ แก่งคุดคู้เฮ้ยไม่ใช่หาดอะไรนะ
หาดเล็บลูก
หาดสักหาดหนึ่งนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะ ไปถนนคนเดินเพื่อไปซื้อกางเกงก่อน เพราะเมื่อ
มีถุงเท้าด้วย
แล้วเราก็มุ่งหน้าเข้าสู่สถานที่ต่อไป ภูผาใหญ่ ซึ่งเป็นอีกจุดหมายหนึ่งของเราในวันนี้ ที่มีจุดชมวิวสกายวอล์ก กับบรรยากาศข้างทางที่ถึงแดดจะร้อนแต่ลมก็พัดเย็น หลังจากที่เราขี่รถมาสักพัก เราก็มาถึงจุดเริ่มต้นที่จะขึ้นภูแล้ว
ขึ้นไปไกลไหมอ่ะพี่
ซึ่งเป็นภูเขาที่2 ของวันนี้
800 เมตรครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ
โดยการขึ้น เราจะต้องนั่งรถเจ้าหน้าที่ที่เตรียมไว้ขึ้นไป
มึงเปิดอะไรมึงบอกแล้วปิดอะไร
กันน้ำ
ระยะทางโดยรวมประมาณ 800 เมตร
อันนี้ไม่อันนี้คือเปิดปกติมึงจะลงน้ำมึงจะเอาลงน้ำมึงไง
ไม่ใช่ก็เผื่อแบบว่าอันนี้ร้อนโอ้
อุ้ย เอาง่ายอันนี้คือมันปกติ
ใครผลักหัวผมว่าเมื่อกี้
เออใครบอกก่อนวะอ๋อถ้าสมมติเราจะกลับกล้องหน้าเราต้องปิดก่อนใช่ป่ะ
ไม่ต้อง
เปิดเลยเหรอกลับเลยเหรอ
อ๋อใช่
อันนี้รองเท้าเขาอันนี้เงินมัดจำหรือว่า
จับ เก็บได้เลยมาครั้งต่อไปก็ไม่ต้องใช้แล้ว เก็บรองเท้าเนี่ยไว้ไปใส่ที่สกายวอล์กวัดผาตักที่ไหน
ได้เหรอ
ควรได้
หาตักเสื้อที่ไหน
หนองคายเราจะผ่านพรุ่งนี้ เอาง่ายๆเราจะแวะสกายวอล์กสองที่ทั้งสกายวอล์กที่เชียงคานและสกายวอล์กที่หนองคาย
อ่า อ่า
แล้วพรุ่งนี้เราเลาะไปหนองคายแต่เช้า
นายนะใส่เรา มือนะฉีดยัง
แล้ว
มือนะฉีดยัง
ดีแล้วครับ
ปิดผ่าน
เอาดีเลย
ผ่าน
เหมือนอันนี้มันต้อง
ขึ้นกูชอบ
เออเมื่อเช้าก็ขึ้นอย่างนี้ทางไม่ดีด้วย
ยิ่งกว่านี้แต่ยิ่งกว่านี้
เมื่อเช้าแบบนี้เลยอย่างนี้เลย
ใครบอกมันน่า
อันนี้ทาง
ขี่รถขึ้นมา
อันนี้แบบไม่ครบเหมือนเมื่อเช้า
เมื่อเช้าผมหักปุ๊บ
มันไปเกาะช้างอ่ะที่เราไปเกาะช้างเรื่องขึ้น
ที่เขาบอก800 เมตรอ่ะ
แล้วนี่ไง เมื่อก่อนตรงนี้มันจะขายของเต็มเลย แต่ก่อนมันขายมันย่างไข่ตุ๋นมาแล้วตอนนี้มันหายหมดแล้ว
เออเขาให้ลงไปขายข้างล่างแทนนะ
ให้ซื้อขึ้นมาทีเดียว
อ่า
แต่ก่อนมันจะมีแต่ตอนนี้ไม่รู้ละอ๋อไม่มีแล้ว
ไม่มี
กลับแล้วเราวนกลับ
อ๋อแต่เขามาปล่อยเราลงตรงนี้เลยแล้วก็วนกลับ
บุญเล่นบุญเล่นบุญเล่น ขายไปแล้วก็ขาย
มาแต่ฉันจะภายหลังนี่
พอใส่น้ำมันหนักอ่ะ
เออแต่เดี๋ยวเขาไป
โลนิด
หลังจากที่เราขึ้นรถมาโดยใช้เวลาไม่นาน เราก็ขึ้นมาถึงยอดภูผาใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ และมีทางเดินกระจกที่เขาเรียกกันว่าสกายวอล์ก ทางเดินที่ลาดยาวด้วยกระจก ทำให้เราได้เห็นวิวในมุมดิ่ง เป็นอีกมุมที่มองแล้วสวยเลยทีเดียว
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนสกายวอล์กแล้วนะ ที่เชียงคาน จุดเนี้ย มันก็คือเป็นจุดที่สองของแม่น้ำโขงที่ ไหลเข้ามาในประเทศไทยเพราะจุดแรกมันอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำเชียงราย ก่อนที่มันจะวกหายกลับเข้าไปในลาวแล้วก็จะผ่านหลวงพระบาง ผ่านไซยบุรีแล้วก็วกกลับมาที่ไทยอีกครั้งที่เชียงคาน แต่ที่เห็นเนี่ยเป็น น่าจะเป็น เขตไซยบุรีทั้งหมด นะน้ำโขงไหลเข้ามา มันจบส่วนตรงนี้ ตรงเนี้ย เป็นฝั่งลาวทั้งหมด ตรงนี้เป็นไทยตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเหืองที่กั้นไทยกับลาวและแม่น้ำเหืองก็จะไหลลงแม่น้ำโขงตรงนี้ ก็คือจะเป็นจุดเนี่ยที่ยืนก็คือแม่น้ำโขงไหลคือเลี้ยวเข้ามาในประเทศไทยเขตไทยครับ นี่ก็ให้ดูบรรยากาศ ผมเคยมาเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะตอนนั้นมันยังไม่มีสกายวอล์กก็มีแต่พระใหญ่ธรรมดาเนี่ยก็คือเป็นจุด ถ้าเป็นภาคอีสานก็คือตรงเนี้ยคือจุดแรกของภาคอีสานที่แม่น้ำโขงไหลเข้ามาที่จะผ่าน นครพนมหนองคายบึงกาฬอุบลนะครับแล้วก็ ออกทะเลที่เวียดนามอีกที ก็บรรยากาศประมาณนี้พี่ต้ารู้สึกยังไง
ร้อนครับ
ร้อนไหม มันก็เยอะตลอดนะ สวยนะก็โอเคอะ แต่มันร้อนไปหน่อยอะไรเงี้ย ถ้ามาหน้าฝนอะผมว่าจะสวยกว่านี้เพราะว่า มันจะเขียวหมดเลย ยิ่งถ้าตอนเช้าอะไรเงี้ย
มาตอนเย็นก็น่าจะสวย
คุณเห็นทะเลหมอกแน่ว่ามันเย็นมันเขียวอะไร ก็ประมาณนี้ โอเคแล้วไปดูกันต่อเลย
รอยเท้าชนรอยเท้าสี่เหลี่ยมไหม
ได้ถ่ายรูปเอา
เฮ้ยต้องตรงกลางนี่
เออต้องมาตรงกลาง
ตรงไหนตรงกลางล่ะ
นี่ตรงนี้ไง
จะได้กระปั่นแล้วกันมา
ตรงนี้
กูเนี่ยหมุนที่ผายไวป่วงเลย
มาเลย
เอาข้างไม่เอาข้างเดียวเหรอ
เอาข้างเดียวเหรอ
เอาต้องเอา หนึ่ง เอามาจีนเพิ่ม
หลังจากที่เราได้ชมวิวและเก็บภาพกันเสร็จแล้ว เนื่องจากอากาศที่ร้อนมาก เราก็เดินมานั่งที่เต็นท์ซึ่งมีพี่เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ เราจึงได้มีโอกาสพูดคุยและได้รับความรู้จากพี่เจ้าหน้าที่
เหมือนแบบเป็นที่อพยพอย่างนี้ใช่ไหมพี่เท่าที่ผมรู้มาเหมือนประมาณว่าที่เนี่ยแต่ก่อนเป็นเขตของลาวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเมืองหลวงของลาวมาก่อนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าแบบ
ไม่ใช่เมืองหลวงของเรา
อพยพ
เมื่อก่อนเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นของไทยเรานะ
อ่าใช่ครับแต่ว่าหมายถึงว่าแบบคนลาวอพยพมาอะไรอย่างเงี้ย
คือคนไทยก็อยู่นู่นคนลาวคน
อ๋อ
ไทยกับคนลาวก็ไปมาหาสู่เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันนะ
ใช่ เมื่อก่อนถ้าที่ผมรู้ก็คือเป็นประเทศเดียวกัน
แต่เราเสียดินแดนตรงเนี้ยครั้งที่11
ใช่ไหม
ตอนในหลวงร 5
อืมครับ แล้วก็เท่าที่ผมรู้ว่าแม่น้ำโขงอ่ะเกาะแก่งทั้งหมดเป็นของลาวถูกป่ะพี่
ใช่ก็ฝรั่งพอเราเสียดินแดนปุ๊บฝรั่งเศสมันก็มา
อ่า
เขียนเอาเลยมาขีดเอาเลยว่าเส้นนี้แบ่งใหม่
เนาะ
ตรงหลวงไอตรงชัยบุรี
อ่าครับ
ลุ่มแม่น้ำจำปาสัก เชียงของเนี่ยคือเป็นของลาวฝรั่งเศสมันก็ยึดไปเลย
ครับ
แล้วมันก็มาขีดแดนใหม่ก็คือเส้นแม่น้ำเหืองตรงนี้
อ่าใช่มันเป็นจุดที่น้ำเหืองไหลลงแม่น้ำโขง
ใช่ เมื่อสมัยก่อนตรงเนี้ย ลุ่มจากเหนือขึ้นแม่น้ำโขงไปนะเป็น
บะ
อาณาเขตที่เรื่องรุ่งเรืองมาก
อืม
มีวัดตั้ง7วัด แล้วก็มีเจ้าเมืองมีเจ้าเมืองปากเหือง
ครับ อ๋อ
ก็ซึ่งพอมามีการเปลี่ยนแปลงก็ได้มีการ มีโรคระบาดแล้วก็ผู้คนก็ล้มตายเยอะ
ครับ
หลังจากที่เราได้พูดคุย
แล้วก็ได้ รบกับจีนฮ่อ
อ๋อ
ก็ซึ่งเรียกว่ากบฏจีนฮ่อ
และได้รับความรู้จากพี่เจ้าหน้าที่เสร็จ เราก็เดินทางลงมาจากยอดภูและขี่รถต่อ เพื่อที่จะมายังสถานที่ต่อไปคือ หาดนางคอย กับบรรยากาศ ริมแม่น้ำโขงที่แห้ง จึงทำให้เกิดเป็นหาดขึ้นมา และนี่ก็เป็นจุดที่เราเลือกที่จะกินอาหารเที่ยงกันที่นี่ เนื่องจากที่นี่มีเมนูเด็ดและบรรยากาศ ที่ดี มีวิวและทิวทัศน์ที่สวยงาม กับบรรยากาศที่ลมเย็นและเหมือนอยู่ริมหาด หลังจากที่รอไม่นานอาหารที่เราสั่งก็มาถึง โดยเฉพาะผัดฉ่าปลาแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นเมนูเด็ดที่นี่ ถือว่ารสชาติอร่อยมาก และแล้วพระอาทิตย์ก็ได้ลับขอบฟ้า ก็ได้เวลาพลบค่ำของวันนี้ แต่การท่องเที่ยวของเราในวันนี้ยังไม่จบ ถนนคนเดิน หลายคนที่มาเชียงคานคงจะไม่พ้นสถานที่ยอดฮิตแบบนี้แน่นอน ซึ่งเมื่อพูดถึงเชียงคานก็ต้องนึกถึงถนนคนเดิน เพราะเป็นของคู่กัน กับบรรยากาศที่ดูวินเทจ จึงทำให้นักท่องเที่ยวหลายคนมาถ่ายภาพและเก็บบรรยากาศที่ดูวินเทจแบบนี้ บรรยากาศของถนนคนเดินเชียงคานในวันนี้ค่อนข้างดูเงียบ ไม่มีคนพลุกพล่านสักเท่าไหร่ เนื่องจากอาจเป็นเพราะสถานการณ์โควิด หรือเป็นวันอาทิตย์ จึงทำให้มีคนน้อยและร้านค้าเปิดน้อยมาก การเดินเล่นของเราในถนนคนเดินเชียงคานวันนี้คงจะไม่พ้นการหาของกินของแบงค์และก๊อตตลอดทาง
อ๋อไม่ใช่ ถ่ายวิดีโอ
รบกวนเปิดให้หน่อยนะ
กับการเดินไปกินไปของเขาทั้งสองคน
ข้าก็สลดใจ ไม่ต้องอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวได้เลยอ่ะคือได้อ่ะลองดูอ่ะ
ได้
เราผัดกันดีกว่า
นี่
ป้อน
ไม่อย่าไปอย่างนั้นเลย
ผัดกันคนป้อนคนละที
แล้วเราอย่าป้อนกันดีกว่า
ป้อนกันคนละ
ป้อนด
ป้อน
อัน
ี
ป้อนป้อน
ป้อนคนละอัน
มันจะดูไม่
เออ
ปะ
ดีนะ
แลกกันดีกว่าเองก็ป้อนพี่พี่ป้อนเองมาเนี่ย
เออ เออ
มันจะดูไม่ดีนะ
เออ
หยิบมาสิ อ่ะเองอ่ะ
แล้วนอนด้วยกันด้วยนะ
เนี่ยก็ดูไม่ดีอ่ะ
อร่อยว่ะ
อร่อย
กูแบบ
และทั้งหมดนี้ก็คงเป็นความวินเทจ ความคลาสสิก ความเรียบง่าย วิถีสโลว์ไลฟ์ที่ลงตัว มันคงเป็นมนต์เสน่ห์ของเมืองเชียงคาน ที่ทำให้ผมนั้นอยากสัมผัสและอยากเจอสักครั้งหนึ่งในชีวิต และมันคงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากเดินทาง เพื่อมาเห็นของจริงจากคำบอกเล่า สู่การสัมผัสจริงในครั้งนี้
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าทำอะไรนะไว้ถ้าเขาแขวนไม่ทำอะไรนะพี่
อันนี้เป็นสิริมงคลแก่บ้านนะคะเอาไว้แบบประดับบ้านอย่างเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ
ดูดซับด้วยนะเป็นความเชื่อนะคะอันนี้คือเขาเรียกดอกไม้ไทยดำ
อ๋อ อ๋อครับครับ ต้องบอกไหมต้องไอ้นี่ระบุไหมพี่ว่าสีไหนทำอะไรไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนดอกไม้ห้าสีที่เราเอาไปทำพิธีอะไร
แบบสวย
อ๋อครับโอเค
พวกเนี้ยค่ะได้
แต่เห็นบางบ้านมีแบบสี่เหลี่ยมด้วยนะสี่เหลี่ยมแบบเป็นกล่องแบบเนี้ย
บางคนเขาก็จะทำเป็นแบบโมบายที่แบบเป็นใหญ่ๆแล้วก็เป็นพวงมาใช่ไหมแต่ว่าก็คือมันราคามันสูง
ใช่เป็นโม อ๋อ
อันนั้นคือต้องสั่งเลยอะค่ะสั่งทำเลยเนาะ
และในค่ำคืนนี้เราคงต้องบอกลาเชียงคาน พร้อมกับเก็บภาพและบรรยากาศวิวและทิวทัศน์ ไว้ในความทรงจำ เนื่องจากพรุ่งนี้เรามีแผนที่จะออกเดินทางไปยังสถานที่ต่อไปในตอนเช้า